สวัสดีครับผมอาจารย์พิรชัชนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ จากช่องอพิรชัช บี พี Channel นะครับผมแล้วก็ขอฝาก ช่องสำรองนะครับ ก็คืออพิรชัช Family นะครับผมนะฮะ อี พี นี้นะครับ จะพูดต่อเนื่องในคดี ที่สำคัญที่สุด ในแผ่นดินไทยนะครับ ก็คือคดีน้องผลไม้ ต้องเรียกชื่อประมาณนี้คงรู้นะครับผมนะฮะ ก็ทุกอย่าง เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ จนจะสองปีแล้วนะครับ ปัจจุบันเรื่องราวอยู่ตรงไหนไม่ทราบแหละแต่ว่าผมจะพูดเรื่องนี้ก็คือการข่มขู่ โดยปกติเวลาเราได้ยินคำว่าข่มขู่เนี่ย ในคดีเนี่ยมันจะต้องเป็นหมายความว่า ฝ่ายจำเลยเนี่ย จะต้องเป็นผู้มาข่มขู่ นะครับมาข่มขู่ฝ่ายโจทก์ นะครับหรือมาข่มขู่ฝ่ายที่กล่าวหาเขา นะครับ ธรรมชาติต้องเป็นอย่างนี้ฮะ เพราะว่าโดยโครงสร้างของสังคมหรือในการต่อสู้เกี่ยวกับ ด้านคดีความเนี่ย เราจะได้ยินคำว่าข่มขู่ใช่ไหม ถูกข่มขู่ มันจะใช้กับ จำเลยหรือผู้ต้องหาหรือจำเลย นะครับที่ เวลาจะอ้างเพื่อจับเนี่ย เพื่อออกหมายจับเนี่ยก็คือจะไปข่มขู่พยาน แสดงว่าพยานนั้นก็คือพยานที่มาบอก หรือมาชี้ตัว หรือมาให้ข้อมูลว่า บุคคลนั้นคือผู้กระทำผิด ดังนั้นเขาก็เรียกว่าคนคนเหล่านั้นคือพยานพยานบุคคล นะครับ ดังนั้นเวลา การอ้างว่า ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ย จะไปข่มขู่พยานนะครับเราก็จะเข้าเข้าใจอย่างนี้ตลอดมาแล้วก็แสดงว่า จำเลยหรือผู้ต้องหานะนะครับก็จะเป็นผู้ที่ อันตราย ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ เป็นลูกนักการเมืองเป็นผู้ที่มี ประมาณว่าในสังคมที่เขาอยู่นะ คนคนนั้นจะต้องเป็นผู้มีชื่อเสียง เป็นผู้มีอิทธิพลนะพูดง่ายๆนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย สิ่งที่อยู่ในกกอก มันมีการข่มขู่ อีกแบบที่ตรงกันข้ามที่ผมพูดมาครับ มีการข่มขู่จำเลยฮะ เป็นมีคดีเดียวครับที่จำเลยถูกข่มขู่ จำเลยไม่มีอิทธิพล จำเลยถูกดูถูกเหยียดหยาม จำเลยถูกดูแคลน จำเลยถูกดูหมิ่น จำเลยถูกด่า จำเลยถูกขู่ และใครที่จะมาพูดความจริงว่าจำเลยไม่ใช่ผู้กระทำ จะถูกขู่ แปลกไหมครับ คดีนี้แปลกนะ ใครที่มาพูดให้เห็นว่า จำเลยเนี่ยไม่ใช่ผู้กระทำผิด แต่มีผู้อื่นน่าสงสัยกว่า คนเหล่านี้จะถูกขู่ครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่า กฎหมาย ในนิติรัฐ นิติธรรมเนี่ย เคยเขียนอะไรในช่องแคบๆนี้มั้งครับว่า ห้ามข่มขู่จำเลยเนี่ยมีไหมครับ ห้ามข่มขู่ผู้ที่ เป็นพยานให้จำเลยเนี่ยมีไหมครับ มีไหมฮะมีใครบัญญัติตรงนี้ไหมฮะ อย่างที่ทราบครับ มีหลายคนไม่กล้าพูดความจริงมันเป็นครั้งแรกครับโดยธรรมชาติเนี่ย ใครรู้ความจริงไม่กล้าจะไปเป็นพยานให้กับ ผู้กล่าวหา ถูกต้องไหมครับแสดงว่าผู้ เป็นจำเลยหรือผู้ต้องหาเนี่ยจะต้องเป็นผู้มีอิทธิพลรุนแรงมาก ให้คุณให้โทษสังคมได้ แต่คดีนี้มันกลับตาลปัตรทั้งหมดครับ พยายามที่จะบอกว่าจำเลยจะไปข่มขู่พยานนั่นพยานนี่แต่ตั้งแต่ปรากฏเรื่อง จำเลยคือนายชัยพลวิภาเนี่ยกลับระมัดระวังตัวเองมากที่จะไปถูกกล่าวหาว่าจะไปข่มขู่ จะไปพูดไปอะไรถึงใครไม่ได้จะถูกหาว่าข่มขู่กลายเป็นว่าตัวเองต้องระมัดระวังมากครับ และยังมีความพยายามที่จะ ทำให้ลุงพลเนี่ย โมโห มากล่าวหาใส่ร้ายมาขุดประวัติที่ไม่ดีเพื่อจะทำให้ จำเลยโมโหโกธา จะได้ข่มขู่ ประมาณนี้หรือเปล่า นะล่าสุดนะครับ มีย่าอาชิ มีใครที่จะออกมาพูดอะไรทำนองนี้ที่เป็นประโยชน์ต่อจำเลยเนี่ย ถูกข่มขู่จะถูกขุดนั่นขุดนี่ผมถามสังคมไทยเถอะครับว่า มาถึงตรงนี้ได้ยังไงครับ ประเทศไทยมาถึงตรงนี้ได้ยังไงครับ คดีความในแผ่นดินไทยการว่าความทั้งหมดมาถึงตรงนี้ได้ยังไงครับ ผู้ต้องหาและจำเลยถูกข่มขู่ ถูกจะทำให้โมโห ยั่วยุให้โมโห มันกลายเป็นว่าผู้มีอิทธิพลในความหมายที่เราเข้าใจเนี่ยถูกลบล้างในคดีนี้หมดครับ มันไม่มีการบัญญัติ มันไม่มีคำว่าจำเลยไม่รับความปลอดภัย ฝั่งที่เชียร์จำเลย กลายเป็นคนไม่ดี คนที่พูดให้เห็นว่าจำเลยไม่ใช่ผู้ทำผิด ถูกข่มขู่ ชาวบ้านไม่กล้าพูดความจริงเพราะถูกข่มขู่ใช่ไหม เคยมีการอ้างว่าจะขอกำลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อมาคุ้มครองจำเลยมีไหมครับ ขอกำลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อมาคุ้มครองพยานฝ่ายจำเลย มันไม่มีบัญญัติในกฎหมายใช่ไหมครับ ฝ่ายที่ด่าจำเลย คือคนถูกต้องในสังคมไทย บางคนออกมาด่าจำเลยด่าเช้าด่าเย็น ด่าจนคิดว่าตัวเองจะมีอันตราย มีการจะขอ ตำรวจมาคุ้มครองพยาน <laughs> มันเรื่องตลกอะไรขนาดนี้นะครับ จริงๆแล้วฝ่ายที่ถูกข่มขู่เนี่ยมันควรจะ ใครก็ได้ฝั่งไหนก็ได้ที่ถูกข่มขู่ ถ้าเราพูดระหว่างดีกับชั่วเนี่ย คนที่ข่มขู่คนอื่นควรจะเป็นผู้อันตราย ผู้เป็นอันตรายในหมู่บ้าน ถูกต้องไหมครับ คุณควรบัญญัติกฎหมายใหม่แล้วมั้งครับ อาจจะเป็นช่องของกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ กฎหมายไม่ได้นึกถึงจุดนี้ แต่คดี น้องผลไม้เนี่ย ทำให้ทุกอย่างกลับตาลปัตรหมดเลย จำเลยพยายามมากที่จะไม่ให้ ถูกกล่าวหาว่าไปข่มขู่ จะไปทำบุญจะไปนั่นจะไปนี่จะผ่านบ้าน คนเหล่านั้นก็ไม่กล้าครับ เดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าไปข่มขู่พยาน แต่ตนเองถูกฝั่งตรงข้ามข่มขู่ด่าทอใส่ร้ายสารพัด ขุด เรื่องไม่ดีมาด่ามาด่ามาด่า นี่ คำว่าจำเลยเนี่ยก็คือผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์ ยังไม่มีการตัดสินเป็นที่สุด ทำไมไม่คุ้มครองจำเลย ทำไมไม่คุ้มครองพยานฝ่ายจำเลยบ้างครับ เป็นคำถามออกมาว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงครับ จำเลยถูกข่มขู่จำเลยถูกคุกคามจำเลยถูกด่า ควรจะให้จำเลยเป็นผู้มีอิทธิพลสิ ไม่ใช่ให้คนอื่น ฝั่งตรงข้ามเป็นผู้อิทธิพล มากลมาด่ามาขุดมาทำลาย ใครที่มาพูด หลักความจริงที่เขาเห็นเป็นแบบนี้แบบนี้ กับมีคนข่มขู่ สรุปใครคือผู้เป็นอันตรายในกกอกครับ ก็ เป็นคำที่ถามลอยๆไปนะครับ ข่มขู่พยาน ความหมายที่เราคุ้นเคยคือพยานฝ่ายที่มากล่าวหา ผู้ต้องหา เขาเรียกว่าคนเหล่านั้นจะต้องถูก คุ้มครองเพราะกลัวว่าจำเลยผู้มีอิทธิพลคนชั่วร้ายเนี่ย จะไปทำลายหลักฐานจะไปข่มขู่พยาน โดยธรรมชาติกฎหมายเขาเขียนอย่างนี้มองอย่างนี้ครับ แต่ในปัจจุบันไม่ใช่แล้วครับ จำเลยถูกข่มขู่พยานฝ่ายจำเลยถูกข่มขู่ ไม่มีใครมาบอกว่าเฮ้ย ให้ตำรวจมาคุ้มครองพยานฝ่ายจำเลยมาคุ้มครองจำเลยไม่มีฮะ นี่คือช่องว่างของกฎหมายครับ นะครับก็ฝากให้คิดนะครับดังนั้น อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ